มาพ้อกันกับ แปดแปดแปดพารวยคือเก่าเนาะจ้ะแม่จ๋ามื้อนี้มาดึกจักหน่อยเนาะแม่เนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางของลาวพัฒนามาฝากแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่เบิ่งเนาะจ้ะแม่ลาวพัฒนามื้อนี้ฟันเม็ดเดียวเน้นๆเนาะจ้ะแม่สายวิ่งสายรูดจัดเด้อจ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่เนาะอ่าๆเบิ่งจ้ะเบิ่ง สายวิ่งสายรูดจัดนะแม่เด่นแปดกับสองนะจ๊ะแต่ฟันที่แปดเน้นๆนะแม่สายวิ่งสายรูดฟาดฟาดจ้า สามตัวคือสี่แปดศูนย์นะแม่แล้วก็ตัวรองคือสองสามแปดนะจ๊ะ เน้นๆก็คือแปดศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์นะจ๊ะแม่ตัวรองก็คือสามแปด สองสาม สองศูนย์นะจ๊ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเรานะแม่เนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แปดแปดพารวยโชคในเด้อจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่แคปแคปแคปจ้า เบิ่งเด้อจะเอาย้ำอีกเทื่อนึงเนาะแม่เนาะเด่นแปดรองสองนะจ๊ะแม่ เด่นแปดกับสองจ้ะแม่แต่สายวิ่งสายรูดฟัดฟาดนะจ๊ะฟันที่แปดเม็ดเดียวแม่ สี่แปดศูนย์นะจ๊ะ ตัวรองก็คือสองสามแปดนะจ๊ะ สองตัวก็คือแปดศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์นะจ๊ะแม่ตัวรองสามแปด สองสาม สองศูนย์เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเฮงๆรวยๆ ปังๆไปกับแปดแปดแปดพารวยโชคเนาะจ้าสวัสดีจ้า